ไม่นี่เขายังสาวยังปอกลาย เกี่ยงคุรุนเลย
เหลืองงามเนาะเหลืองอุ้ยหุยอยู่ เหลืองทอง
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สรรหามาฝากจากชีวิตบ้านๆพาพี่น้องมาเบิ่ง ของบ้านๆคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งอีกหนึ่งขั้นตอนของ กว่าจะมาเป็นเส้นไหม จาก โรงเลี้ยงไหมของคุณพ่อ ทองพูนนะคะคำสุภี เป็นพี่น้องกันเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ เรายังเลี้ยงไว้ให้เราได้เบิ่งนะคะ เลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้ได้เบิ่งได้ศึกษา อยู่นะคะ เป็นอาชีพเสริมด้วย ค่ะ นี่ก็คือม่อนที่มีโตแก่เต็มวัยเพิ่นก็จะเก็บใส่จอนะคะ แล้วก็สิใช้ผ้าคลุมไว้ให้เพิ่นชักใย หรือว่าทาวใยบ้านเราเอิ้นเนาะทาวใย ค่ะ เมื่อเก็บใส่จอ ประมาณ2มื้อเพิ่นก็จะชักใยจนว่าเบิดจากโตม่อนนะคะ ก็สิได้เป็นฝักหลอกลีบหรือว่ารังไหมค่ะ เมื่อรังไหมแข็งโตเพิ่นก็จะเปิดผ้าเพื่อระบายอากาศนะคะ นี่คือจอที่เพิ่นเก็บโตม่อนหรือว่าโตไหมใส่ จากนั้นโตม่อนโตไหมก็จะทำการชักใย ตามวงจรชีวิตของเขานะคะ ฝักหลอกลีบแต่ละฝัก รังไหมแต่ละรังก็คือโตม่อนโตไหม1โต1ตัวนะคะ ใช้เวลา 1-2 วันก็จะชักใยหมดนะคะ เป็นฝักหลอกลีบนะคะ สวยงามนะคะ เกิดจากการชักใยของธรรมชาติเป็นภูมิปัญญา ดั้งเดิม ที่เอาธรรมชาติมาทำเครื่องนุ่งห่มนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิ เป็นการดึง ฝักหลอกลีบออกจาก จอ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการดึงฝักหลอกลีบออกจากจอ เพื่อจะมาเตรียมพร้อมในการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่คือภูมิปัญญาดั้งเดิม ในการทำเครื่องนุ่งห่มของ คนแต่เก่าแต่ก่อนเนาะ ที่สืบทอดกันมานะคะ ได้จากธรรมชาติเอาธรรมชาติมาทำประโยชน์ มาต่อยอดเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ค่ะ ในการแกะรังไหมเพิ่นก็สิมีวิธีการดึงของเพิ่นนะคะ แกะดึงออกมาก็คือเพิ่นจะดึงตรงไหมใยคาบของที่อยู่รอบนอกของฝักหลอกหลีบนะคะ ใยบางๆใยคาบ เพิ่นจะบ่ดึงตรงกลางฝักหลอกหลีบนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ฝักหลอกหลีบบุ้มได้นะคะ เมื่อดึงเสร็จแล้วนะคะ เพิ่นก็จะเอามาใส่กระด้งไว้ เรียงใส่กระด้งไว้ ทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็จะมาทำความสะอาดฝักหลอกหลีบนะคะ เพราะว่าฝักหลอกหลีบมันก็จะมีขี้ม่อน ขี้ตัวไหมนะคะ หรือว่าขี้ฝุ่นก็อาจจะมีแปลกปลอมมาได้นะคะ ก่อนจะเอาไปสาว ขั้นตอนนี้ก็คือการปิดฝักหลอกหลีบค่ะ ฝักหลอกหลีบสิมีใยที่ติดกันนะคะ เพิ่นก็จะบิดออกให้มันเป็นฝักไผฝักมัน แล้วก็เป็นการลอกใยคาบออกนะคะ เพิ่นจะเอาแต่ใยที่เป็นแก่นๆของฝักหลอกหลีบนะคะ ใยคาบมันจะบ่เหนียวค่ะ แล้วก็มันก็จะสกปรกนะคะ เพราะว่ามันอยู่รอบนอกเนาะ มันก็จะทำให้ติดขี้ม่อนแหน่ หรือว่าขี้ฝุ่นแหน่ สิ่งสกปรกนะคะ จะทำให้เส้นไหมของเราบ่สะอาดบ่สวยงามนะคะ
เดี๋ยวนี้ปอกออกฮอดหม้องแก่นมันก็อั่นสาวเลย
ปอกมันคือกัน เออสาวเลยมันกันนี่จ้ะ ไม่นี่เขายังสาวยังปอกไว้เที่ยงคุณลุงเลย
เหลืองงามเนาะเหลืองอุ้ยหุยอยู่ เหลืองทอง
อันนี้ซุ้มนี่มันก็บ่มีแล้วคันเราบ่ปอกซุ้มนี่มันสิไปเป็นขี้เด้เนี่ย
เออ แม่นอยู่
ซุ้มนี้เนี่ยสิเป็นขี้เนี่ยซุ้มนี้สิเป็นขี้
ซุมนี้ล่ะซุม นี้ มันสิเป็นขี้
เป็นขี้บัดนี้เขาก็สิไปแกะมัน
ไหมมันก็สิบ่งาม
ไหมก็บ่งามมันเป็นขี้อันนี้เขาเฮ็ดไปมันสิเที่ยงคุณลุงไปเลย
ถ้า ก็ต้องดึงออกเป็นฝักไผฝักมันมันสิบ่ได้ติดกัน
เป็นฝักไปฝักมันไว้ตีกันแล้ว
ยามสาวมันก็สิ
สาวเขาก็เฮ็ดที่มันก็มันเพราะว่ามันก็เที่ยงเขาก็สาวง่ายเฮ็ดง่าย
ออกง่ายไปไผไปมัน จักด้งรอบนี้
อ้าวม่วนเช้าหนึ่ง
เลี้ยงผู้เดียว
เนี่ยพอดีว่าอยู่มาซอยร่างใดๆใจวานอยากที่เป็นลูก
มาอยู่ซื่อๆจักเที่ย
มันสิเป็นรอยอยู่บ่ได้หรอก
มันสิเป็นรอยแม่นอยู่หาแนวเฮ็ด
เป็นรอยคนเฮาเนี่ยมันสิเป็นรอยเดียวไปอยู่ซื่อ
บ่ขี้ร้ายแล้ว
ค่อยเฮ็ดไป
แก้โรคเป็นรอยอะ
เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะไปเฮ็ดสูงแฮงเฮาเนาะ
ขายโลเท่าใดถ้ามีคนอยากซื้อ
อัน โล1,400 1,300 1,300 หมู่เพิ่นขาย1,500พุ่นล่ะ
เออ เออ
กระเบิ่งใหม่ก่อนท่านรู้จัก
อื มๆๆแล้วแต่ไหมพร้อม
เบิ่งใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงรังไหมหรือว่าฝักหลอกหลีบนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ คลิปต่อไปขั้นตอนต่อไปจั่งมาติดตามเบิ่งกับสรรหามาฝากนะคะ ก่อนจากกันคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ